ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย เลยนะ รู้ไหม
ตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาชมอยู่ไหมคะ
อม
อาชมอยู่ไหมอ่ะ
อ๋อชมพูไม่อยู่มั้งครับ
สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อไกด์
พี่ไกด์เหรอ
ใช่
พี่ไกด์สวัสดีปีใหม่นะคะแต่ว่าวันนี้มันก็เป็นแบบว่าปีใหม่แล้วหนูก็เป็นเด็กน้อยๆตาดำๆหนูอยากจะขอของขวัญหน่อยได้ไหมคะถ้าพี่ให้ของขวัญหนูนะหนูก็จะมีความสุขมากๆเลยและหนูก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขกับช่วงปีใหม่เลยแล้วมันก็จะเป็นวันที่ดีมากอย่างหนึ่งหนูอยากให้แบบว่าการเริ่มต้นปีใหม่มันมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหนูก็เลยอยากจะมาขอของขวัญ
สีรถมุ้งมิ้งเหมือนคนขับเลย
เฮ้ยหยุด
จากพี่อะค่ะ
แม่พูดไม่ให้พูดเลย
นะ
เรียกอะไร
ขอของขวัญหน่อยได้ไหมหนูเลข68อะ
อ่าไปกินขนม
ไม่เอาอ่ะมันไม่พอกินหนมเลยอ่ะให้ตั้ง1 บาทเลยอ่ะจะหนูขอ
อ่าเอาไป
2-3 พันได้เงี้ย
กินขนม
ไม่เอาอ่ะเอาอีกได้ไหมเอาอีกอ่ะ เอาอีก2-3 พันเลยอ่ะถ้าเกิดว่าพี่
อ่านี่ขนม
ถ้าเกิดพี่ให้หนู2-3 พันนะพี่รู้ไหมหนูก็จะกินสเต็กได้ด้วยแล้วหนูก็จะไปเที่ยวได้ด้วยแล้วหนูก็จะไปทุกที่เลยอ่ะมันเหมือนเป็นการต่อยอดชีวิตหนูมันทำให้หนูมีชีวิตต่อพ่อแม่หนูหมอมีหนูยังไม่มา
พ่อแม่เราไปไหนเนี่ย ชื่อ
หมอมีซิริอ่ะ
อ๋อพี่สิริ
ใช่หมอมีหนูยังไม่มาเลยอ่ะ
แล้วทำอะไรต่อเราอะ
หนูไม่ทำอะไรก็หนูก็มาขอของขวัญที่พี่ไง ใช่ไหมใช่หนูก็ว่าแบบนั้นเลยแล้วหนูก็หวังว่าหนูจะได้ของขวัญเยอะๆเลยแต่พี่ให้หนูมาแค่3-4
ไปซื้อสเต็กมาขึ้นรถมา
บาทเองอ่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถพาไปซื้อสเต็ก
ไปไหนเหรอ
พาไปซื้อสเต็กซื้อไปซื้อสเต็ก
หนูจะได้ของขวัญเยอะๆไหมของขวัญปีใหม่อ่ะ
ออกมาดิ
หนูจะได้ของขวัญเยอะๆไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
แต่หนูอยาก
คือตอนนี้คือพี่ก็ยังไม่มีตังค์ไงคือพี่เพิ่งเข้ามาแก๊งอะ
ใช่เหรอ
เพิ่งเข้าแก๊งแม่เรามา
เพิ่งเข้าแก๊งมาเลยเหรอ
ใช่ก็ยังไม่มีตังค์เลยยังทำงานไทหนี้คนอื่นเขาอยู่เลย
งั้นเราก็ต้องไปหาตังค์เยอะๆแล้วก็ทำไมพี่ต้องไปเป็นหนี้ด้วยอ่ะ
ก็เป็นหนี้แบบว่าเป็นหนี้เพื่อแบบว่าเข้าแก๊งไง เสียตังค์ก่อนเข้าแก๊งอะ
อ๋อ ไม่เป็นไรอ่ะพี่ก็ต้องสู้ๆเลยอ่ะแต่ว่าหนูก็อยากจะขอตังค์พี่200-300เหมือนกันนะพี่พาหนูมาร้านซิพี่จะพาหนูมากินข้าวใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วหนูมีข้าวกินเยอะแยะมากมายเลยอ่ะหนูมีข้าวกินเยอะมากเลยนะแต่หนูก็อยากได้เงิน 2-3 พันหน่อยขอข้าวหน่อยถ้าเกิดว่าพี่เอาข้าวจากหนูไปใช่ไหมก็เหมือนกับพี่ตัดอายุหนูไปอ่ะอายุไขหนูอ่ะการที่หนูได้กินข้าวการที่หนูได้ข้าวอะไรนะ
ใช่หรอขอข้าวหน่อย ใช่หรอ คือพี่ยังไม่มีอาวุธอะไรเลยอะ คือพี่กำลังทำอาวุธอยู่ยังไม่มีอาวุธเลย
ไม่มีอาวุธเลยเหรอ
ใช่
พี่ก็ต้องสู้ๆแล้วก็ตั้งใจทำงานจะได้มีอาวุธใช้อ่ะแต่จริงๆนะหนูก็มีอาวุธนะ
ถ้ามีอาวุธได้ไงอะ
หนูมีอาวุธด้วย
ไหน
นี่หนูจะตีหัวเลย
เฮ้ย
จริง
นี่มันถังน้ำมัน
มันเป็นอาวุธได้รู้ไหม
ยังไงอ่ะ
เนี่ยแล้วก็ฟาดไปเลยอ่ะ
อาฟาดยังไงอ่ะ
ฟาด ฟาดฟาดไปเลยแต่หนูไม่ฟาดพี่หรอก
อ๋อ
เพราะว่าพี่รู้จักกับหมอมีหนูไง
พี่ก็มีอาวุธนี่
เฮ้ยหนูก็มีเหมือนกันน่ะนี่ไง เนี่ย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 ดูสิดูสิเนี่ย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  เนี่ยเนี่ย
ซื้อข้าวดีกว่า
ใช่แล้วพี่ก็จะซื้อข้าวให้หนูด้วยใช่ไหมใช่ขอบคุณค่ะ
มีข้าวเยอะแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่เยอะแต่ว่าถ้าเกิดพี่อุ้ยเขาดูพี่กันด้วย พี่ซื้อข้าวให้หนูต่ออายุหนูไงหนูจะได้มีอายุยืนยาวเลยอ่ะ
เฮ้ย
โทนี่เหรอ
สวัสดีครับผมชื่อไกด์
อายุยืนยาวไปเลย
ไกด์ไกด์
<laughs> สวัสดีครับไกด์อันนา
สวัสดีครับพี่
ค่ะสวัสดีค่ะใครอ่ะ
พี่กอติ
พี่ก๊อตเหรอขอตังค์หน่อยได้ไหมขอขวัญ
อาสเต็กหกจานครับ
ขวัญปีใหม่ขอขวัญปีใหม่ขอขวัญหน่อยค่
กระเป๋าหกค่ะ
โอ้
ะ
อันนาอยู่มาก่อนพี่อันนาต้องมีอันนาต้องเลี้ยงพี่แล้วแหละ
นะ หนู
กระเป๋า 30ครับ
ไม่ได้อยู่มาก่อนเฮ้ยเสียงดังนะเสียงดังนะ ขอ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอขวัญหน่อยขอขวัญหน่อย
ของขวัญอะไร
ขอขวัญหน่อยกระเป๋า
เนี่ย มี
68ขอขวัญหน่อยหนูจะเป็นเด็กดีด้วยขอขวัญหน่อย
ทำงานทำงาน
โอ้ยไม่มีใครให้ของขวัญหนูเลยอ่ะใจไร้สมุดเลยอ่ะ
เลขอะไรเลขอะไร68
<laughs>
หนูเลข68
มาเอะ
ขอของขวัญหน่อยขอของขวัญอุ้ยอัน
อ่า
อ่ะตำรวจจับซะหน่อยไป
นี้คือ อุ้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะขอบคุณนะคะขอบคุณดูกอจิด้วยนะ อาดิกาโตะ
<laughs>
เจอกันครับพี่ชาย
โอนิจา
เชิญครับ
ครับ
หนูไปแล้วหนูจะไปขอของขวัญต่อแต่จริงๆจริงๆหนู
เฮ้ยทำไมวันนี้เป็นสีเนี่ย นี่
อ๋อสีฟ้าพี่อันนี้ขอหวานๆหน่อย
หนู
<laughs> น่ารักเกินสี
<laughs> ขอบคุณครับพี่เจอกันครับ
ครับผม
เนี่ยจริงๆแล้วแคปปีมันไม่ดีนะหนูไปศึกษามาจากคุณลุงคุณแล้วว่าเขาบอกว่าแคปที่ดีที่สุดจะต้องเป็นแคปสีแดงลงมาก็สีเหลืองอ่ะ
ว่า
พี่ให้หนูแบบว่าให้ของไม่ดีเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่
เหรอรู้จักพี่คุณด้วยเหรอ
ว่า รู้จักคุณลุงหนูเองอ่ะ
คือ เอาคุณลุงหนูงั้นคุยได้ไหมพี่ติดหนี้คุณลุงหนูประมาณ500,000นะ
500,000เลยเหรอ
ใช่
ทำไมเยอะจังอ่ะ
ก็พี่กับคุณนะยืมมาออกมาตีอาวุธด้วยไงแบบว่าไล่ตีเรื่อยๆอ่ะ
จริงเหรอ จริงนี่ตั้ง500,000เลยเหรอ
ใช่
หนูว่าพี่ควรจะใช้หนี้คุณลุงอ่ะถูกต้องแล้วคุณลุงจะได้มีตังค์มาเลี้ยงหนู
จกได้ไหมครับ โอเคขึ้นมา อ๋อเออเฮียคุณคือลุงเราเหรอ
<laughs> ใช่ หนูคุณใจดีมากเลยอ่ะ
คุยให้หน่อยสิ
คุยว่าอะไรพี่จะให้หนูคุยว่าอะไรสวัสดีนะคะคุณลุงช่วยปลดหนี้หรือว่ายกหนี้ให้กับพี่ชื่ออะไรนะพี่ไกด์หน่อยได้ไหมคะเนี่ยเหรอ
ไกด์
แล้วเขาจะตอบมาว่าไงเขาจะตอบมาว่า
ใช่ใช่แล้ว แล้ว อ้าวแต่ว่า
ถ้าหนูเป็นหลานรักเขาจะตอบว่าโอเคหลานรักได้เลยถ้าหลานขอใช่ไหมหนูก็บอกว่าเขาจะตอบแบบนั้นแน่นอนเขาจะต้องตอบแบบนั้นแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่แล้วอยู่ไหนอะ
อะไรนะคะ
แล้วเฮียคุณอยู่ไหม
หนูไม่รู้หนูเพิ่งมาเมื่อกี้เลยไม่รู้ว่าคุณดูอยู่หรือ
อือหือ
พี่เฟรมสวัสดีครับ
เปล่า สวัสดีค่ะ
ดีครับลูกพ่อ
สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะวันนี้ก็ปีใหม่แล้วก็เป็นวันดี
นี่ก็พี่ๆของพี่ไกด์นี่ผมชื่อไกด์นะตอนนี้
อ๋อเหรอเป็นพี่ของพี่ไกด์เหรอ
ใช่เป็นนี่รุ่นพี่หมดเลย
พี่คะขอของขวัญให้หนูหน่อยได้ไหมหนูกระเป๋า68หนูอยากได้ของขวัญปีใหม่ถ้าหนูได้ของขวัญปีใหม่หนูก็จะมีความสุขมากๆเลยเพราะว่า
เดี๋ยวมึงเป็นตัวคำครับเดี๋ยวขอบคุณครับขอบคุณ
หนูขอพรไว้ว่าขอให้ปีนี้เป็นปีที่หนูมีความสุขที่สุดในโลกเลยล่ะค่ะ
จิราพัฒน์ด้วย
ดูกระเป๋าอะไรอ่ะ
หนูกระเป๋า68ค่ะขอบคุณ555 บาทจากคุณลุงด้วยนะคะ ให้ตั้ง4 บาทเลยไม่เอาหนูจะเอา 2,000
เอานี่มา เอาแคปมาหน่อย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เลข30
ขายต่อได้ไหมอ่ะ
เลข 30
คิดถึงหนูจังเลยครับ
เอาไปให้ลุง ลุงลุงเราไง
ฝากตังค์ดิไปฝากตังค์ดิเดี๋ยวโดนปล้นไปดิฝากตังค์ดิ
ฝากตังดิ หนูไปฝากตังดิ
เออ
ไปฝากตังดิ
ห่วยคนนี้บอกให้
ลูกใครอ่อยลูกสิริปะ
ใช่ใช่ใช่
อืม เหมือนแม่เป๊ะ
ปวดหัวเลย
งั้นผมไปนอนต่อดีกว่า
เออนอนเถอะน้องพักผ่อน
นึกว่าต้องโอน
นี่พาไปจบแคมป์เลยดิ
จบครับไม่ได้เลยพี่ ตำรวจไม่พอใช่
ใช่เหรอ
ผมไปลองมาละ
ไม่เดี๋ยวนี้มาไวจังอะ
เอาเปลี่ยนเวลาให้พี่กลับมาเวลาเดิม
นอนหรือยังดีอ่ะ
นอนแล้วนอนแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนเมื่อคืนนอนตั้งแต่ 3 ทุ่ม
ขอของขวัญหน่อยลุงกายพี่กาย
ขอบคุณที่เข้ามาทำให้
เรียก
ให้ไป
รู้
ลุงก็ได้เรียก
แล้วไง
ว่าการมีคุณอยู่มันดีกว่า
ลุงก็ได้ลุงไกลก็ได้
ลุง
การอยู่
ได้อยู่
กาย
คนเดียว
ไปแล้วไงให้ไปแล้วไง
เป็นความสุขแบบนี้ให้ทุกๆปีเลยนะนะบอบอ
ไม่หนูอยากได้ 2-3 ล้านเลยตอนนี้หนูมีแค่200,000
มีอะไรนะ
มี200,000หนูอยากได้2 ล้านหนูจะ
เยอะกูอีก
เยอะกูในบัญชีอีก
ไปทำปากฉลาม
รักนะคะเธออ
ปากนีโม่ หนูอยากได้ปากนีโม่มากๆเลยล่ะค่ะ อันนาอยากได้ปากนีโม่อ่ะ
ปากฉลามหรือเปล่า
ไม่แต่จริงๆหนูคุยกับคุณลุงคุณแล้ว
คุณลุงอ๋อให้คุณเหรอ
คุณลุง ใช่เขาบอกว่าถ้าหนูมาบ่อยๆอ่ะเขาจะช่วยหนูด้วย
ใช่เหรอ
ใช่
งั้นคุยเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมเฮียคุณอะ
แต่หนูไม่ถ้าเกิดว่าเขายกหนี้ให้ใช่ไหมหนูก็จะไม่มีตังค์อะสิเพราะว่าหนูก็จะไม่มีรายได้
ใช่ แต่ถ้าเขายกหนี้ให้ ถ้าเขายกหนี้ให้เดี๋ยวช่วยขึ้นปากฉลาม
จริงเหรอ
ใช่
หนูอยากได้ปลาฉลามไหมกูอยากได้สนับอยากได้มีดอะหนูอยากได้แค่นี้เอง
ไปบอกให้เขายกหนี้ให้ก่อนโอเคไหม
แต่ถ้าเกิดว่าเขายกหนี้ให้หนูจะได้จริงๆหรือเปล่า
ได้ดี
ไม่เชื่อหรอก
เอ้า ไปตู้ก่อนเดี๋ยวเร็วไปหักไปขอคนที่ตู้เร็วคนเยอะ
ขอขวัญ
ขึ้นมา
ขอขวัญ ขอขวัญหน่อย
ถ้าได้เยอะเราช่วยได้โอเคไหม
อันนาอยากได้ของขวัญได้
โอเค
ช่วยคุยให้ใช่ไหมแต่ว่าการ
ใช่
ก็ให้คุณลุงตัดสินใจว่าจะได้หรือไม่ได้ไง
โอเคโอเคอยู่ถ้าลุงมาแล้วบอกโอเคไหม
โอเคถ้าคุณลุงมาคุณลุงน่าจะโทรหา
ยังไม่มีเบอร์พวกพี่ๆเขาเลยอ่ะ
ไม่มีเบอร์คุณลุงเหรอ
ใช่เพราะพี่เพิ่งเข้ามาแบบว่าเพิ่งเข้ามาแก๊งเลยอ่ะ
อ๋อเบอร์คุณลุง พี่เพิ่งเข้ามาเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมพี่ไม่ขอเบอร์เขาไว้อ่ะ
คือแบบว่าเข้ามาปุ๊บก็แบบว่าง่วงก็เลยรีบแบบว่ารีบไปนอนก่อนแล้วยังไม่ได้แบบว่านั่นเลยเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเอง
เบอร์คุณลุง32445ถ้าเกิดว่าคุณลุงมาพี่ก็โทรหาคุณลุงเลยอ่ะ
แต่เราช่วยคุยให้โอเคไหม
ใช่หนูจะช่วยคุยให้ว่าคุณลุง ช่วยปลดหนี้ให้พี่ไกด์เขาหน่อยได้ไหมถ้าเกิดว่าคุณลุงปลดหนี้ให้พี่ไกด์เขานะเขาจะช่วยหนูขึ้นจากนีโม่แล้วก็มีดแล้วก็สนับแล้วก็ไม้พูด้วยแล้วหนูก็จะมีอาวุธเยอะแยะมากๆเลยอย่างเงี้ยหนูว่ามันคุ้มนะ
<laughs> ถูกถูกจะมีอาวุธเยอะแยะมากๆเลยอ่ะ
ใช่หนูจะมีอาวุธเยอะแยะมากๆเลย
ใช่มากๆเลยอ่ะ
ใช่
พูดมากเลยอ่ะ
จริงๆแล้วหนูไม่ได้พูดมากนะ
ไม่หมายถึงไม่หมายถึงแบบว่าอาวุธเยอะมากเลยพูดผิด
หนูแค่พูดเรื่อยๆใช่อาวุธหนูจะเยอะมากๆเลยเพราะว่าเราตกลงกันแล้วถ้าเกิดว่าหนูคุยกับคุณลุงให้แล้วคุณลุงเขาปลดหนี้พี่ก็จะช่วยหนูขึ้นอาวุธเยอะแยะมากๆเลยโอเคตามนั้นถือว่า
ใช่ใช่ ใช่
แต่ว่าเราไม่มีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรเลยอ่ะมันเชื่อใจไม่ได้เลยเพราะอีกอย่างหนึ่งนะหนูก็เพิ่งจะรู้จักพี่และอีกอย่างพี่ก็เพิ่งเข้าแก๊งคุณลุงมากันด้วยอ่ะ
ดิว
พี่หนูจะเชื่อได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ พี่ว่าพี่เป็นคนดีหรือเปล่า
พี่ว่าพี่เป็นคนดี
ใช่ไหม
แหละ
แต่อะไรเหรอ
น่าพี่น่าจะเป็นคนดีแบบว่าดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดเลยเหรอ
ใช่ดีที่สุดในแก๊งอะ
ไม่ถ้าพี่เป็นคนดีพี่ต้องให้ของขวัญวันปีใหม่หนูอีกอ่ะ ให้ของขวัญวันปีใหม่อีกด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวอยู่ไปเรื่อยเดี๋ยวให้เรื่อยๆโอเคไหม
ให้เรื่อยๆวันละ3,000นี้ได้ไหม
นี่นี่นี่
นี่กระเป๋า68เลย ฮ่าฮ่า200เองอ่ะคนอื่นเขาให้ตั้ง3-4 พันให้ตายเถอะ
งั้นเอารอบเดียวไม่ให้อีกแล้วนะโอเคไหม
อะไรนะ
ถ้าให้ก็ให้รอบเดียวไม่ให้อีกแล้วนะ
รอบหนึ่ง20,000ใช่ไหม
ไม่ให้200ให้เรื่อยๆให้อยากวันที่อยากจะได้อยากให้เท่านั้น
ทำไมอ่ะหนูอยากได้เยอะๆเลยอ่ะหนูจะได้มีตังค์สวัสดีนะคะพี่สาวสวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้พี่มีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้พี่ความสุขมากๆเลยนะคะแต่ว่าเมื่อวานหนูก็กินไม่ได้นอนไม่หลับกระแสกระสับกับพี่การอาหารไม่ยัดกินหน่อไม้ปกติดีแล้วเพราะว่าหนูก็ไม่รู้จะทำอะไรต่อแต่ตอนนี้หนูมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตของปีนี้แล้วหนูจะบอกพี่สาวว่าขอของขวัญวันปีใหม่ให้หนูหน่อยได้ไหมคะถ้าพี่ให้ของขวัญปีใหม่หนูจะมีความสุขมากๆเลยละค่ะ
สวัสดีครับ
กระเป๋าหนัง
หนูกระเป๋า68เลยอ่ะ ขอหน่อย
นี่
พี่ให้นมหนูเหรอจะหนูโตแล้วนะ
แฮม
ใช่
อุ้ยน้าเหรอ
แต่ว่ากินนมจะได้ตัว
ใช่
น้า
สูงสูง
ว่าไง
ออกมา 10,000
ฮะ
ของขวัญ10,000 น่ะ10,000นะ
อะ อะไรนะไม่ได้ยินเลย
จะได้ตัวสูงสูงนะ
10,000 บาทเลย
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลย
ตอนนี้หนูตัวไม่สูงหรอหนูว่าหนูสูงมากๆเลยนะคะ
หลานเองเหรอชิริว
แต่ชีดิวขอขวัญหน่อยกระเป๋า68ถ้านะไม่ให้หนูจะไม่คุยตลอดกาลแล้วหนูก็จะเศร้าพอหนูเศร้าหนูก็จะตายพอหนูตายนะก็จะเป็นฆาตกรพอเป็นฆาตกรนะก็จะติดคุกแล้วนะก็จะตายในคุกเลยเพราะว่านะจะเหงาตายในคุกไปเลย
โอ้ โห
นะให้ของขวัญหนูด้วยถ้านะไม่ให้นะหนู
ชิริว
เอางั้นเลยเหรอ
จะโกรธมากๆเลยอ่ะ
นี่ขอคุณป้าคนเนี้ยคุณป้าคนนี้เขารวย
คือป้าหนูขอ 10,000ได้ไหมหนูขอร้องจริงๆหนูแบบของขวัญมันเกิดไม่ใช่วันปีใหม่อ่ะ
เออเอออ้าวชิริว ไม่มี
นะ
ป้า
ตังค์
หนูกระเป๋า68โอนให้ก็ได้ภาษีแค่40 บาทเองอ่ะแค่40 บาทเองไม่คานามือนะนะหลงนะถ้าเกิดว่าหนูได้นะหนูจะเป็นเด็กดีโอ้ยตาย10
อันนี้นี่
บาทอ่ะนี่แค่ภาษีเองอ่ะภาษี40หนูได้แค่10
คุณป้ามีแค่นี้ไง
บาทอ่ะให้ตายเถอะ นะหนูขอร้องนะถ้าหนูจะเป็นเด็กดีแล้วหนูก็จะเป็นเด็กดีมากๆหนูจะเชื่อฟังแล้วหนูก็จะกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวานน้อยๆแล้วหนูก็จะกินข้าวมันไก่เยอะๆเพราะว่าหนูชอบช่วงนี้
มาม่าหนูไปไหน
นะคะหมามีไม่อยู่หมามียังไม่มาหมามีไม่อยู่เลย
มาม่าหนูไปไหน อ๋อ
นะยังไม่โอนให้หนู10,000เลยอ่ะ
นะ
2,000ก็ได้อีก 8,000 ติดไว้ก่อน
เดี๋ยวนะเอาให้เดี๋ยวนะเอาให้เดี๋ยวนะเอาให้
โอนมานะกระเป๋า68ถ้าไม่โอน
หวัดดี
โอ
มาหนูจะ
ครับ
เคโอเคเลยโอเคเลย
งอแงแล้วหนูจะตามล่านะแล้วก็ล่าตัง 2,000 ด้วยใช่
68 นะ 68 68ใช่ไหมโอเคโอเค
โอนมาเลยตอนนี้เลยเพราะหนูจะต้องไปแล้วหนูต้องไปขอ
หัวจะปวดว่ะ